สิ่งที่ผู้หญิงทำที่จะชวนให้ผู้ชายเนี่ยหวั่นไหวได้มากที่สุด ปัจจัยแรกคือการที่คุณเนี่ยทำอะไรบางอย่างเหมือนกับรู้ใจเขา วงเล็บเรื่องเล็กๆ ยกตัวอย่างเช่น รู้ว่าชอบทานอาหารแบบไหน รู้ว่าชอบไปไหน ชอบสิ่งของอะไร ชอบคุยเรื่องอะไร ชอบอารมณ์ไหนของเขา เขาชอบอารมณ์ไหน แล้วเรารู้ใจเขา อะไรที่มันแบบที่มันมีความคล้ายคลึงกันเหมือนทำไมคุณรู้ใจผมจังเลย นอกจากจะทำให้เขาหวั่นไหวในระยะหนึ่งที่คุณทำอย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ย นี่คืออีกจุดหนึ่งที่เกิดสิ่งที่เรียกว่า connection ขึ้นระหว่างคนสองคน ข้อสองครับทำในสิ่งที่แบ่งเบาความกดดันหรือความหนักของคนรักเรา วงเล็บเรื่องใหญ่ๆ ตัวอย่างเรื่องผมเลยแล้วกัน ผมเจอประสบการณ์ครั้งนี้แล้วก็รู้สึกว่าคุณเจนนี่ทำได้น่ารักมาก ก็มีอยู่คืนหนึ่งเราไปบ้านรุ่นพี่คนหนึ่งแล้วก็เรานั่งกันอยู่สองคนแล้วรุ่นพี่คนหนึ่งเขาแซวแบบทำไมชอบพี่จิ๊บเหลือเกินทำไมต้องไปไหนมาไหนกับพี่จิ๊บรู้สึกยังไงกับพี่จิ๊บพี่จิ๊บมีดีอะไรเจนนี่หันกลับไปบอกเขาก็หนูรักพี่จิ๊บเขาค่ะรุ่นพี่เงียบไม่ถามต่อผมก็นั่งเย่ <laughs> มันเป็นพวกเดียวกันแล้วมันทำให้แบบว่าคนที่ตั้งใจจะแกล้งเราหรือสนุกปากก็คือเปลี่ยนเรื่องไปเลยอันนี้ก็เป็นเป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้เขาหวั่นไหวจริงๆและข้อสุดท้ายนะครับไม่ว่าคุณจะทำข้อหนึ่งขนาดไหนข้อสองขนาดไหนแต่ข้อสามเนี่ยมันคือขมวดทั้งข้อหนึ่งข้อสองซึ่งเป็นสิ่งที่ผมพูดมาตลอดและเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะมีความสัมพันธ์แบบยั่งยืนคือเขาต้องรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับคุณปลอดภัยในทางอารมณ์ปลอดภัยในความสงบสุขปลอดภัยในในความโปร่งใสปลอดภัยในด้านอารมณ์อย่าเอะอะน้อยใจฮะน้อยใจมันเป็นอาการของการกล่าวหากันน้อยใจมันเป็นอาการของการเรียกร้องน้อยใจมันเป็นอาการของความ insecure ในตัวซึ่งถามว่าความน้อยใจมาจากไหนคำตอบคือมาจากสิ่งที่ผมเรียกว่าเสียงในหัวครับปลอดภัยในเรื่องความโปร่งใสแปลว่าเมื่อเราอยู่กับคนที่ไม่มีชั้นเชิงครับความไม่โปร่งใสคือการมีชั้นเชิงยกตัวอย่างเช่นผู้ชายเจอผู้หญิงที่มีชั้นเชิงผู้ชายจะอ่านผู้หญิงงงทำไมเขาถึงทำแบบนี้ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ทำไมเขาถึงมีกริยาแบบนี้แต่อีกวันหนึ่งเขาพูดอีกแบบหนึ่ง นี่คือชั้นเชิงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้หญิงอาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่ธรรมชาติจากความเชื่ออะไรบางอย่างที่เธอซึมซับมาแต่สิ่งที่เธอแสดงให้กับผู้ชายคนหนึ่งเห็นนั้นผู้ชายจะรู้สึกทันทีว่าไม่เป็นธรรมชาติมีลับลมคมในมี hidden agenda มีความคิดอะไรที่มันอ่านไม่ออกไม่ได้แปลว่าดีนะครับแปลว่าเวลาเขาอยู่กับคนที่มีชั้นเชิงหรือไม่โปร่งใสมันจะเกิดระยะห่างเกิดกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยป้องกันตัวเองการสื่อสารจะไม่สามารถสื่อสารได้อย่างเข้าใจกันได้ง่ายๆเมื่อไหร่ก็ตามที่คนสองคนคุยกันยากความสัมพันธ์ที่แท้จริงเกิดขึ้นยากมากครับ